สำหรับตอนนี้ที่เราเรียนรู้กันมาแล้วนะคะว่า Transmedia นั้นทำอย่างไร และเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องใดได้บ้าง ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราอยากทำเองบ้าง เราจะต้องมีทีมทำอย่างไรบ้างค่ะ ทีมในการทำ Transmedia นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใหญ่โตมากค่ะ เพราะว่ายุคนี้คือการทำงานแบบที่เราเรียกว่า partnership นะคะ นั่นหมายความว่าเราสามารถมีความร่วมมือกับคนที่มีความชำนาญในเรื่องต่างๆได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นองค์กรใหญ่ๆที่มีคนที่สามารถทำงานได้ทุกอย่างอยู่ภายในองค์กรนะคะ เพราะว่านั่นอาจจะเป็นต้นทุนในการเริ่มต้นที่ค่อนข้างสูงค่ะ แต่การจับมือกับคนที่มีความชำนาญในการทำเรื่องต่างๆ เช่น game design เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของการออกแบบต่างๆค่ะ เพื่อที่จะมาทำงานเฉพาะในแต่ละ project กับเราเนี่ย ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่จะเริ่มต้นทำทีม Transmedia แรกๆนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าเราจะทีมเล็กหรือทีมใหญ่จะมี partner ในการทำงานมากน้อยแค่ไหนค่ะ ในองค์กรของเราเองหรือว่าในทีมของเราเองเนี่ยจะต้องมีตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะ คือ platform producer นะคะ ซึ่งคนนี้จะต้องเป็นคนที่เข้าใจค่ะว่าแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยทำงานอย่างไร แล้วเขาจะดีไซน์ออกแบบความร่วมมือระหว่างแพลตฟอร์มเนี่ยอย่างไรได้บ้าง จะใช้เทคโนโลยี จะใช้เครื่องมืออะไรในการสื่อสารประเด็นที่เราอยากสื่อสาร แล้วก็สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้รับสาร แล้วก็สามารถจะเป็นคนที่เชื่อมทีมทุกๆทีมเนี่ยให้สามารถทำงานไปในทิศทางเดียวกันได้ค่ะ ถ้าเราดูโครงสร้างของทีมงาน production แบบที่เคยมีนะคะ มีโปรดิวเซอร์ มีผู้กำกับ มีทีมถ่าย มีคนทำงาน marketing คนทำงาน พี อาร์ มีทีมทำข้อมูล พวกนี้ยังเป็นทีมที่มีเหมือนเดิมค่ะ แต่ทักษะของทีมที่จะต้องเพิ่มขึ้นก็คือการเข้าใจเรื่องของสื่อแล้วก็แพลตฟอร์มที่หลากหลายช่องทาง การมองเห็นสิ่งที่เรียกว่าปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากการเล่าเรื่องค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ทุกๆทีมไม่ว่าจะทีมใหญ่ทีมเล็กจะต้องมาทำงานร่วมกันนะคะสำหรับคนที่ทำอยู่ในองค์กรที่ขนาดใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็มีทีมงานที่หลากหลายค่ะ ถ้าคิดว่าอยากจะเริ่มเอา Transmedia ไปใช้ในองค์กรสื่อของคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องคิดก็คือว่ากลับไปดูค่ะว่าทรัพยากรบุคคลที่อยู่ในองค์กรเรานั้นมีความชำนาญในเรื่องอะไรได้บ้างค่ะ เรามีแพลตฟอร์มที่ใช้อยู่ในมือนั้นมีกี่แพลตฟอร์มบ้าง เราจะดึงแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละทีมงานเนี่ยมาสามารถเป็น partner ในการทำงานร่วมกันใน project ของเราได้อย่างไรค่ะ หัวใจสำคัญที่ต้องจำไว้เสมอในการทำ Transmedia นะคะ คือเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกัน Co-creation ค่ะ ทั้งในทีมของผู้ผลิตเอง กับคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีที่หลากหลาย แล้วก็กับผู้รับสารค่ะ ถ้าเราทำสามสิ่งนี้ให้ไปด้วยกันได้ เราก็จะได้ project Transmedia ที่สมบูรณ์แบบค่ะ